เลิกลาลดปลดหนี้ได้สำนึกดีแผนดีและบริหาร ล้างดินที่พอกหางหมูมานานในศูนย์จัดการกอง
หลายคนคงคิดว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะครับ ซึ่งน้อยคนนักที่จะเป็นแบบนั้น เราต้องการที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น ต้องการที่จะมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น แต่ความรู้และวินัยทางการเงินของเราอาจจะยังไม่ดีพอ ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดหนี้ท่วมหัวได้ครับ ในทุกวันนี้เราสามารถเข้าถึงแหล่งเงินกู้ได้มากมาย ทั้งสถาบันการเงินทั่วไปที่อยู่ในระบบและนอกระบบ และมีกองทุนหมู่บ้านต่างๆ อีกมากมาย ที่เปิดโอกาสให้เราได้สร้างอาชีพ บางส่วนกู้มาลงทุนประสบความสำเร็จ และมีจำนวนไม่น้อยที่นำเงินไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ทำให้ไม่สามารถหาเงินมาชำระหนี้ได้ตามสัญญาทำให้เกิดปัญหาหนี้หลายฉบับ หลายสัญญา จึงทำให้ปัญหาหนี้ครัวเรือน กลายเป็นปัญหาเชิงโครงสร้าง ที่ทำให้ประเทศไทยกำลังเผชิญอยู่ในทุกวันนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดมุกดาหาร กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย จึงมีแนวทางการแก้ปัญหาหนี้ในครัวเรือน โดยการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชนขึ้น เพื่อบริหารจัดการหนี้จนสามารถลดหนี้และปลดหนี้ได้ในที่สุด โดยทำหน้าที่สำคัญคือ 1. เป็นศูนย์จัดการแก้ไขปัญหาหนี้สิน หลายสัญญานำมาบริหารให้เหลือเพียง 1 ครัวเรือน 1 สัญญา 2. เป็นศูนย์กลางบริหารข้อมูลเงินทุนชุมชน และสมาชิกในกลุ่มอย่างเป็นระบบ ดังนั้นการจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน จึงมีความสำคัญอย่างมาก ในการลดภาระหนี้ปรับโครงสร้างหนี้ของประชาชนในชุมชน
สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอดงหลวง ได้ดำเนินการตามภารกิจกรมการพัฒนาชุมชน ในการส่งเสริมให้บ้านดอนชาติ หมู่ที่ 4 ตำบลชะโนดน้อย การจัดตั้งศูนย์จัดการกองทุนชุมชน โดยมีการบูรณาการเชื่อมโยง การบริหารจัดการกลุ่มองค์กร กองทุนการเงินในหมู่บ้าน 4 กองทุน ประกอบด้วยกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต กองทุนแก้ไขปัญหาความยากจน หรือกองทุนกขคจ กองทุนกลุ่มผู้ใช้ประโยชน์จากแหล่งน้ำและกองทุนหมู่บ้าน ในการบริหารจัดการหนี้ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา การลดหนี้ การปลดหนี้ ตามนโยบายรัฐบาล ในการเสริมสร้างชุมชนเข้มแข็งอย่างยั่งยืน และการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากให้มั่นคง โดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และการมีส่วนร่วมของคนในชุมชนเป็นหลัก ซึ่งปัจจุบัน ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดอนชาติ ได้บริหารจัดการกองทุนอย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถเป็นศูนย์เรียนรู้ในการบริหารจัดการหนี้ภาคครัวเรือนได้อย่างเป็นรูปธรรม
ในวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดอนชาติ หมู่ที่ 4 ตำบลชะโนดน้อย อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหารนะครับ มีกลุ่มกองทุนทางการเงินหลากหลายกองทุนครับ โดยเฉพาะกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต เป็นกลุ่มออมทรัพย์ที่มีการพัฒนาในระดับที่เข้มแข็ง เรียกได้ว่าเป็นต้นแบบของการดำเนินงานเลยก็ว่าได้นะครับ ถ้าพูดถึงบ้านดอนชาตินะครับคงจะไม่มีใครรู้จักข้อมูลดีๆเท่ากับผู้ใหญ่บ้านดอนชาตินะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับตอนนี้นะครับผมอยู่กับผู้ใหญ่วิโรจน์วงกระโซ่ครับซึ่งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านดอนชาตินั่นเองนะครับ
ก็ณปัจจุบันนี้ครัวเรือนมีอยู่103ครัวเรือนครับประชากรอยู่ที่371คนครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านเรื่องของหนี้สินเองเนี่ยที่หมู่บ้านแห่งนี้พบเจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นหนี้สินที่ไปกู้ จากกองทุนบ้างออมทรัพย์บ้างหลายๆที่นะครับจะเป็นของกคจ กลุ่มผู้ใช้น้ำนะครับ มันทำให้มีหลายสัญญา
ครับ
นะครับก็เลยการส่งหนี้ ก็เลยติดขัด
ครับผม
นะครับตอนนี้ก็ได้มี หน่วยงานได้มาจัด เรื่องของ กองทุนนะครับ มารวมกัน
ครับผม
ทำเป็นสัญญาจะมีทางคณะกรรมการแล้วก็คุยกันกับสมาชิก ที่กู้ว่าจะทำไงเราแก้ปัญหากันอย่างไรนะครับก็คุยกันในระบบเหมือนกับฉันพี่ฉันน้อง
ครับผม ครับ
ตามระบบของสัญญานะครับ
ครับผม ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนหมู่บ้านนะครับถือว่าเป็นส่วนสำคัญในการบริหารจัดการนะครับโดยคณะกรรมการนั้นจะมีการคัดเลือกจากกลุ่มต่างๆในหมู่บ้านมีหน้าที่ในการเชื่อมโยงบริหารจัดการให้เกิดประโยชน์สูงสุดภายใต้แนวคิดที่ว่า1ครัวเรือน1สัญญาครับ
เกี่ยวกับข้อมูลของสมาชิกในครัวเรือนของบ้านดอนชาดของหมู่ที่ 4 การเป็นหนี้ผมก็ได้รู้จากคณะกรรมการกลุ่มต่างๆครับมาเล่าสู่กันฟังว่า คนนั้นก็เป็นหนี้คนนี้ก็เป็นหนี้ก็หลายสัญญาครับเป็นเส้น กองทุนหมู่บ้านกขคจกลุ่มออมทรัพย์กลุ่มผู้ใช้น้ำ ก็มีหลายสัญญาครับปีหนึ่งส่งหลายครั้งครับปีหนึ่งมีหลายครั้งส่งก็เลย เงินที่กู้ยืมไปก็ ใช้ประโยชน์อะไรไม่ได้เพราะว่าเตรียมส่งแต่ละรอบแต่ละรอบ ครับอันนี้ก็ทางคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชน จึงได้ประชุมปรึกษาหารือ เรียกสมาชิกในครัวเรือนนั้นมาปรึกษาหารือเกี่ยวกับอยากให้เข้าสู่กระบวนการหนึ่งครัวเรือนหนึ่งสัญญา
สวัสดีครับคุณพี่สวัยครับผมสวัสดีครับเป็นัยังไงบ้างกำลังให้อาหารวัวอยู่เหรอครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีคร บ ใช่ครับกำลังให้อาหารวัว
โอ้ อยากรู้ว่าที่ไปที่มาของการเข้าร่วมโครงการของคุณพี่เนี่ยเริ่มแรกเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
อ๋อ คือไอ้เมื่อก่อนเนี่ยมีหนี้อยู่นะครับพอหลังๆมาเราก็ ขาดเงิน ขาดเงินค่าใช้จ่ายค่าไอ้จ่ายหนี้มั่ง ก็เลยไอ้อยากได้คิดอยู่ว่าอยากได้เงินจักก้อน
อยากได้เงินก้อนหนึ่ง
อยากได้เงินก้อนหนึ่งเพราะว่ามาซื้องัว
ครับ เงินก้อนนั้นที่เอามาก็คือมาซื้อวัว
เลย
ได้กี่ตัวครับซื้อได้กี่ตัว
อันนี้เงินไอ้ไม่มากนะครับจะซื้อได้ตัวเดียวครับ
หนึ่งตัว
หนึ่งตัว
ครับผม
เป็นกำไรเลยครับ
เป็นกำไรใช่ไหมครับคลอดหรือยังครับผม
ไม่ออกมาเนี่ย คลอดแล้วนี่มีลูกมันได้กำไรแล้วครับ
อ๋อได้กำไรแล้ว ได้กำไรแล้วประทับใจตรงไหนของกองทุนนี้ครับ
จับไก่ก็ ทางกรรมการให้โอกาส
ครับ
ให้ชีวิตใหม่กับผม
ครับ
แต่ผมมีชีวิตใหม่ นี่ปลื้มปใจด้วยนะครับ
ครับ
ที่มีกรรมการดีๆ ที่มีชีวิตให้ชีวิตกับผม
ครับ
ตอนผมหมดหนี้ นะครับ อันนี้ขอบคุณหน่วยงานกองทุน ที่ทำให้ ผม ยืนอยู่ทุกวันนี้
ครับผม
ครับ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ ครับและตอนนี้ครับผมอยู่กับคุณพ่อพิมพ์ผลนะครับซึ่งเป็นครอบครัวตัวอย่างอีกครอบครัวตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เข้าร่วมโครงการของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดอนชาตินะครับสวัสดีครับคุณพ่อครับอันนี้เรากำลังให้อาหารปลากันอยู่เลยนะครับ
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับผมที่ไปที่มาของการเข้าร่วมโครงการของคุณพ่อครับ
ก็ดีครับ มีทุนมีเงินให้ยืมมาเป็นทุน
ยืมเงินมาคุณพ่อเอามาซื้ออะไรบ้าง
ซื้อพันธุ์ปลา
ซื้อพันธุ์ปลาส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วก็
แบ่งซื้อหัวอาหาร
แบ่งซื้อหัวอาหารได้เยอะไหม
ไม่
เป็นรอบๆไป
ซื้อเป็นรอบๆครับ
ครับผม
รอบปีมากก็ขายปลา
ครับก็คือการผ่อนชำระคือ พอขายได้
ครับ
ก็เอาไปคืนเขาใช่ไหมครับ
ครับครับ
คุณพ่อมีความประทับใจอะไรครับหลังจากที่เราเข้ามา ในส่วนของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดอนชาติเนี่ยครับ
ประทับใจที่ว่ามีแต่ก่อนมีหนี้นะแล้วก็ลดลงเรื่อยๆ
ครับ จากการวิเคราะห์ข้อมูลถึงสาเหตุการเป็นหนี้ครัวเรือนเป้าหมายเข้าร่วมโครงการโดยเฉพาะหนี้หลายสัญญาเกิดจากการขาดวินัยทางการเงินใช้จ่ายฟุ่มเฟือย มีรายจ่ายสูงกว่ารายได้ ดังนั้นคณะกรรมการศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดอนชาติได้สนับสนุนส่งเสริมครัวเรือนเป้าหมายให้มีการลดปลดหนี้ 1. จัดฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการสร้างทักษะการวางแนวทางการเงิน 2. ส่งเสริมการประกอบอาชีพเช่นการเลี้ยงสัตว์การทำการเกษตรเป็นต้น 3. ส่งเสริมให้ครัวเรือนเป้าหมายทำบัญชีรายรับรายจ่ายเป็นประจำทุกวัน 4. คณะกรรมการกองทุนชุมชนบ้านดอนชาติติดตามตรวจเยี่ยมให้กำลังใจครัวเรือนเป้าหมายอย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง 5. ขอความร่วมมือครัวเรือนเป้าหมายเข้าร่วมกิจกรรมของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนอย่างสม่ำเสมอเช่นการทำความสะอาดชุมชนร่วมกันในวันสำคัญต่างๆ จากการดำเนินงานของศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านดอนชาติที่ผ่านมานะครับครอบครัวที่เป็นเป้าหมายในการดำเนินงานของโครงการมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันของคนในชุมชนอีกทั้งยังมีการสร้างความตระหนักในการปรับพฤติกรรมทางการเงินสู่การเป็นต้นแบบของการบริหารจัดการหนี้มีการแก้ไขปัญหาหนี้สินครัวเรือนในชุมชนจนสามารถลดหนี้และปลดหนี้ได้ในที่สุดครับ
เลิกลาลดปลดหนี้ได้สำนึกดีแผนดีและบริหาร ล้างดินที่พ่อ หมูมานานในศูนย์จัดการกองทุนชุมชน